สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันในยามค่ำยามแลงแบบนี้หลังจากฝนตกหนักเนาะพี่น้อง แมงเม่าก็บินเข้ากองไฟจ้า บรรยากาศบ้านๆเรา พอได้เปิดไฟปุ๊บ แมงเม่าก็มาเป็นฝูงเลยพี่น้อง เมื่อก่อนแถวบ้านเขาสิกินแมงเม่ากันเนาะแถวบ้านเรา แต่เดี๋ยวนี้บ่กล้ากินแล้วจ้า อันของกินแนวกินมันก็มีกินหลายๆ กินแมงเม่าก็เมาเด้อค่ะ เฮ้ย อันผู้ใดได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ เปิดไฟแล้วก็ปล่อยเป็ดปล่อยไก่มากินแมงพี่น้องเอ้ย คือสิอ้วนบักอย่างคักพู้นแหละล่ะ บรรยากาศตอนแลงแบบนี้เนาะ เข้าเรือนไผเรือนมัน เปิดโทรทัศน์เบิ่งละครดังจ้าหลังข่าว อ้าวล่ะพี่น้อง บัดนี้ก็ถึงเวลาที่ไทบ้านจะได้ปิดร้านตัดผมสักที ยืนอยู่ข้างนอกก็ได้กลิ่นธูปนะจ๊ะ พอค่ำแลงมาแถวบ้านเราคนก็จุดธูปเนาะ จุดธูปกลางแจ้ง สิบหก ดอก กลิ่นธูปก็ลอยมา ไทบ้านก็ขนลุกจ้า ไม่กล้าถ่ายต่อแล้ว ขอเข้าร้านก่อน เดี๋ยวจะดึงประตู เก็บร่มเก็บอะไรให้เรียบร้อยพี่น้อง จะได้อาบน้ำปะแป้ง กินข้าวแลงเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า อยู่ดีมีแฮง สวัสดีจ้า